สวัสดีค่ะ มิ้นเองนะ เคยได้ยินคำว่า ทุกชีวิตมีค่าเท่ากันไหมคะ ฟังดูดีเลยเนาะ เหมือนเป็นหลักจริยธรรมสากล แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง มันใช่แบบนั้นจริงๆไหม วันนี้มิ้นเลยอยากชวนคุยกันแบบกว้างๆ แต่ถามให้ถึงแก่นว่า คุณค่าของชีวิตมันวัดยังไง และใครเป็นคนวัด แนวคิด ทุกชีวิตมีค่าเท่ากัน มาจากรากของปรัชญาศีลธรรมยุคใหม่โดยเฉพาะในโลกตะวันตก เช่น ความคิดแบบเสรีนิยม ที่เชื่อในสิทธิมนุษยชนอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะจนหรือรวย ผิวสีไหน หรืออยู่ประเทศไหน ก็ควรมีค่าเท่าๆกัน แต่ในโลกจริง เราเห็นอะไร สงครามในยูเครนได้รับความสนใจจากสื่อทั่วโลก แต่สงครามในซีเรีย ซูดาน หรือเยเมน เงียบกริบ ชีวิตผู้ลี้ภัยจากตะวันตกกับจากแอฟริกา มีค่าเท่ากันในข่าวไหมคะ ข่าวเด็กหายในอเมริกา ถูกค้นหาด้วยโดรน สุนัขดมกลิ่น เอฟ บี ไอ ลงพื้นที่ แต่เด็กหายในบางประเทศ แค่โพสต์ในโซเชียลยังไม่มีใครแชร์เลย เราอาจเชื่อว่าชีวิตมีค่าเท่ากัน แต่โลกจริงใช้หลักมีเสียงดังเท่ากับมีค่า ใครอยู่ในจุดที่ถูกมองเห็น ชีวิตคนนั้นก็ถูกให้ค่ามากกว่า ลองถามตัวเองนะคะ ถ้าให้เลือกช่วยชีวิตหนึ่งคน ระหว่างหมอ กับอีกคนคือชายไร้บ้าน คุณจะเลือกช่วยใครก่อน เราอาจตอบว่า ช่วยใครก็ได้ มนุษย์เท่ากัน แต่ระบบสาธารณสุขหลายที่ มีเกณฑ์ชัดเจนเลยว่า ถ้าอุปกรณ์จำกัด เช่นตอนโควิด ใครมีแนวโน้มรอด และจะกลับมาทำงานช่วยคนอื่นได้ จะได้สิทธิ์ก่อน มีตัวอย่างเคสจริงในอิตาลี สองพันยี่สิบ โรงพยาบาลบางแห่งต้องเลือกว่าจะใช้เครื่องช่วยหายใจกับคนอายุ สามสิบห้า ที่ยังทำงานอยู่ หรือคนอายุ แปดสิบห้า ที่มีโรคประจำตัว เราไม่ได้กำลังพูดถึงว่าอะไรถูกหรือผิดนะคะ แต่มันชี้ให้เห็นว่าในบางมุมโลกก็วัดค่าชีวิตจากประโยชน์ใช้สอยอยู่เหมือนกัน ชีวิตสัตว์เลี้ยงของคุณกับชีวิตคนแปลกหน้าคนหนึ่ง คุณจะเลือกช่วยใครคะ มีการทดลองทางจิตวิทยาในสหรัฐพบว่า คนจำนวนมากเลือกรักษาหมา ที่พวกเขาเลี้ยงมากกว่าคนแปลกหน้าที่เจ็บพอๆกัน เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงในญี่ปุ่น เมื่อชายคนหนึ่งโดดลงไปในรางรถไฟ เพื่อช่วยหมาตัวหนึ่งที่ตกลงไป เขาบาดเจ็บหนักและหลายคนตำหนิเขาว่าชีวิตคนมีค่ากว่า แต่เขาตอบว่า หมาตัวนั้นคือครอบครัวของผม เรามักให้ค่าชีวิตตามระดับของความผูกพัน ไม่ใช่จากตรรกะนะคะ เคยสังเกตไหมคะว่าเวลามีคดีอุบัติเหตุเสียชีวิต หรือฟ้องร้องเรื่องการละเมิด ศาลมักต้องประเมินมูลค่าความเสียหายของชีวิต ในบางประเทศเช่นสหรัฐ มีการคำนวณว่าชีวิตหนึ่งมีมูลค่าเฉลี่ยประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อใช้ในการตัดสินคดีประกันหรือกำหนดนโยบายสาธารณะ แต่ในบางประเทศ เงินชดเชยต่อชีวิตบางชีวิตไม่ถึงหมื่นบาท นี่แหละค่ะ ราคาชีวิตที่ถูกกำหนดโดยระบบไม่ใช่ศีลธรรม แม้มันจะฟังดูเป็นอุดมคติที่ห่างไกล แต่การยึดถือแนวคิดทุกชีวิตมีค่า ไม่ใช่เพราะมันจริง แต่เพราะมันจำเป็น มันคือหลักที่ช่วยให้เรายังรักษาความเป็นมนุษย์ในโลกที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำและความเจ็บปวด คือหลักที่เราต้องดิ้นรนเพื่อให้มันเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ค่ะ โลกยังไม่เท่าเทียม แต่ถ้าเรามองเห็นว่าชีวิตของคนที่ไม่มีเสียง ยังมีค่า และควรมีโอกาสเท่ากับเรา มันก็อาจเปลี่ยนอะไรบางอย่างในโลกได้จริง ๆ นะคะ ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบตอนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ